โอเค
ทำอะไร
คืออย่างนะ
<laughs>
กรอกน้ำเถอะ
กรอกน้ำ
เตรียมไปฉีดยาอยู่หนองมะกอก
ก็หลังจากเสร็จสรรพภารกิจถอนมันนะคะ ก็ เตรียมไปฉีดยามันอยู่หนองมะกอกหลังจากที่ไม่ได้ไปนอนนาดงหนองมะกอกประมาณประมาณ
อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
อาทิตย์กว่าๆได้แล้วค่ะ ตั้งแต่ถอนมันรอบ ที่แล้วนู้นนะคะ
เออ อาทิตย์กว่าๆแหละ
แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยค่ะ หลังจากที่ถอนมันที่นาดงหนองมะกอกวันนั้นนะคะ รอบนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปดูเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ หมูกินหมดไปเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปดูเลย มัวแต่ติด งานอยู่ในบ้านนะคะ ก็เลย ไม่ได้ไปนอนเลยค่ะ ติดถอนมันด้วย ติด นู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ ก็จะกรอกน้ำเสร็จ พี่นายก็จะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวออกไปกันเลยค่ะ เตรียมของแล้วค่ะ
ผ้าห่มดิอย่าหนาวอ่ะ
<laughs> เตรียมผ้าห่มเตรียมของ อาบน้ำกันเสร็จแล้วค่ะ พี่นายกับรจนาก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมของไป นอนกระท่อม หนองมะกอกกันค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่นายเตรียมฉีดยานะคะ ฉีดยามันค่ะ ฉีดบำรุงให้ยาค่ะเนี่ย
ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
ตอนเช้าก็ ฉีดบำรุงฉีดทางใบ พอฉีดทางใบเสร็จก็ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
ที่ยังค้างอยู่นั่นแหละยังฉีดไม่เสร็จเลย
โอเค
ตอนนี้หญ้าขึ้น
<laughs>
รกแล้ววันนี้
ไม่รู้ทั้งหญ้าทั้งหมูหรือเปล่า
อืม
<laughs> เตรียมของ ตอนนี้ก็ค่ำก็ค่อนข้างดึกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะ เดี๋ยววันนี้รจนาพาไปนอนกระท่อมนาดงหนองมะกอกค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไปนอนมาเกือบสองอาทิตย์แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระท่อมเลยค่ะ โอ้ มื้อนี้บ่แม่นเดือนหงายเด้นี่
มืด
มืดตื้อตื้อ
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เปิดประตู ถึงกระท่อมแล้วค่ะ ก็จะมืดๆหน่อย แต่วันนี้ไม่ถือว่ามืดนะ ยังมองเห็น ต้น ยางใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ย รจนาขึ้นไปดีกว่า พี่นายขึ้นไปแล้ว โอ้ เปิดไฟแล้ว มาถึงแล้วค่ะ เปิดไฟแค่สว่างเลย
อืม
พี่นายก็เดินลงไปสำรวจ ไร่มันนะคะ ว่ามีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราถามพี่นายก่อนว่ามีช้างมาไหม มีหมูมากินไหม เดี๋ยวรอให้พี่นายขึ้นมาก่อนค่ะ
ไปเมื่อกี้นี่เอง
ฮะ
ตื่นเข้าไปเมื่อกี้แหละ
หมูเหรอ
เออ
ปาด ไอ้นายเห็นติ ไอ้นายเห็นบ่
นี่ดิมากิน
ใหม่ๆเลยบ่ติ พี่นายก็ไปเดินดู รอบๆไร่มันไปทางขอบป่าตรงนู้นค่ะ เพิ่งเดินกลับมา ใช้ห้อยกินตรงไหนไก่ๆกระท่อม
ฮะ
ได้ห้อยกินตรงไหนไก่ๆกระท่อม
นี่ดิ ห้อยหยัง
ห้อยสร้างพ่อใหญ่
นี่ดิ
<laughs> หัวใหญ่บ่
บัว
อืม
แน่ มันบ่ค่อยหัวว่ะ ดินแข็ง บ่ลงหัวลง
อันนี้น้ำต้นอยู่กับไอ้นายนำติห้อยกินน่ะ
เออ นี่ก็ต้นนึง
อืมแต่ว่าเขาก็บ่ได้ดึงหลายต้นเดะเนาะ
อืม แค่นี้แหละย่างผ่านซื่อๆบ่เหยียบร่องมันเลยย่างไปนี่ก็ลบไปนี่ไปจั่งซี้
ไปตามทางเฉยเลย
อืม
นี่คือน่ารักแท้
ห้อยกิน
ฮอยหมูก็มา ฮอยช้างพ่อใหญ่ก็มา
ภาษาพ่อใหญ่มากแค่เมื่อคืน ฮอยมาเทื่อเดียว มันย่างฉากซื่อๆแต่ว่าหมูนี่มาทุกคืนเลย เนี่ยเฮามาฮอดเห็นแต่ฮอยตื่นไปอยู่ แล่นไปนี่แหละ
มากินก่อนเราจะมาถึง
เออเบิดหลายต้นอยู่ กินตรงนี้ตรงนี้ตรงกระปีบนี่เอง มากิน
อืม
เห็นแต่ฮอยแล่นไปพุ่นแหละดิน เป็นฮอยตีนไปเลยดินกระจุยไปเลย
ฮอยกินเบิดหลายบ่ล่ะหมูป่ากิน
โอ้หลายนะคุณ รวงข้างป่าทั้งคุณตรงในกลางๆคุณกินเบิดหลายคักเลย
อืม
นี่เป็นระเวิงแล้วนี่ระเวิงเบิดเลย สร้างมา ก็ยังผ่านซื่อๆ
อืม
ถอนสองสามต้นเอง
ดีเนาะ แล้วเดินมีการหลบต้นมันที่ปลูกใหม่ด้วยไม่เป็นรอย
ไม่เหยียบ
<laughs> ไม่เหยียบ
เดินหลบ หลบไปทางโน้น
เดินไปตามทาง
ก็ถอน ถอนข้างกระท่อมสองต้น แล้วก็ทางเข้ามาอีกต้นหนึ่ง
เชือกขาด
แล้วก็ไปถอนตรงมุมนั่นอีกต้นหนึ่ง
ทางเข้า
แค่นั้นแหละ
ทางเข้ามาเชือกขาด
ถอนสี่ต้น
ถอน ถอนเบิ่งหัวว่าใหญ่บ่เป็นตากินบ่จั่งซี้หรือเปล่า
อือหือ ถอนทิ้ง
ถอนทิ้ง ถอนดู แต่ แต่ไม่ทำ ถอนแบบเสียหายหลายเนาะ
อืมถอนดูเฉย
ขนาดต้นมันที่ปลูกใหม่ยังไม่เดินเหยียบ แต่ว่ารอบที่ปลูกรอบแรกอะเนาะ ห้อยรอยเท้าช้างอะ <laughs> เป็นทาง
อืม
<laughs> อยู่กลาง กลางไร่มันเลยค่ะ ไอ้ตัวที่ปลูกใหม่ปลูกเก่านี่เดิน เหยียบร่องมันไปเลยค่ะ ผ่ากลางไปเลย แต่รอบนี้เขาเดิน ตามทางค่ะ ไม่เหยียบร่องมันเฉยเลย หมูป่านี่กิน กินเยอะกว่าช้างพ่อใหญ่อีกค่ะหลังๆมานี่
อืม
ช้างพ่อใหญ่นี่ยังกินไม่เท่าหมูป่าเลย <laughs> เดี๋ยวพี่นายว่า จะทำหุ่นไล่กาแล้วก็ อะไรนะ เอาลูกเหม็นมา
อืม
เพราะว่าวันนี้ก็ซื้อมาไม่ทันค่ะ
ลูกหนึ่ง
ไปตลาดมา มันค่ำ หุ่นไล่กาก็ยังไม่ได้ทำเลย เขาอาจจะชินกลัวอยู่แค่วันสองวันน่ะเนาะ
อืม
ปกติค่ะ ทุกอย่างค่ะ เขาจะชิน น้ำมันเครื่องก็เหมือนกัน ไม่เกินอาทิตย์ค่ะ ก็ชินแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม จะตื่นแค่ ช่วงสองสามวันแรกไม่เกินอาทิตย์
อืม
อะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆก็จะตื่น แต่ใช้ไม่ได้ผลในระยะยาวค่ะ
ลอง ลองหุ่นไล่กาดูแหละทีนี้
อืม
แต่ถอนมันก็ไม่มีหัว
เดี๋ยวรอจอบเบิ่งว่าคืนนี้จะมาอีกบ่ แต่สร้างไว้
มาแล้วมาจนตื่นเข้าไปแล้ว
แล้วจะสร้างพ่อใหญ่
อาจจะตื่นไปเลย
แต่ว่าช้างพ่อใหญ่รอย รอยช้างพ่อใหญ่เดินมาข้างกระท่อมนี้เลยค่ะ ตอนคนไม่อยู่เขาก็มา
อืม มาช้างพ่อใหญ่รถเมื่อคืนก่อน
อืม
เดินเข้าไปนู่นเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาจะเตรียมกางมุ้ง
อืม
ปูที่นอนเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้นอนพักผ่อนกัน เพราะว่าพรุ่งนี้พี่นายต้องฉีดยามันค่ะ
มันมีแต่ของเฮาแหล้วตะลงกระท้อนไปแล้ว แต่พ่อใหญ่เพิ่นยังบ่กินแสดงว่า มันขมบ่แต่หมูป่าคือกินดีแท้วะ เออกิน บ่กินเกษตรศาสตร์เด้มากินนี่หอยบง
เฮ้ย อืม มีงอดน้อย
ไหน อยู่ข้างไหนข้างนอก
อยู่นอกหนองมันอยู่
เรียบร้อย <laughs> เงียบแล้ว
วันนี้อากาศพอดี
เดี๋ยว ติดไฟหมุนเอาดีกว่า
พอมีลมแต่กะบ่ร้อนเนาะ อากาศเย็น ปูที่นอนเสร็จแล้วค่ะ แมงจะเข้าละ เดี๋ยวรจนาก็จะเตรียมปิดมุ้งเข้านอนแล้วค่ะ เพราะว่าแมงมันจะเข้ามาในมุ้ง
เปิดไฟหมุนแล้ว ไป ไม่ได้เปิดไฟหมุนเป็นน่าจะหลายหลายเดือนเลย เปิดไฟหมุนไว้ก็เขาก็น่าจะกลัวอยู่ กลัวประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วต้องหาซื้อลูกเหม็นมาละเพราะว่า พอแต่เริ่มชินกับลูกเหม็นเราก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องมาใส่ สลับไปสลับมา ไป ดึกแล้ว
เดี๋ยวรจนากับพี่นายก็จะขอตัวเข้านอนก่อนนะคะสำหรับคืนนี้ค่ะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ไม่รู้ว่าคืนนี้หมูป่าจะมาไหม คงไม่มาแหละ
ไม่มาแล้วมั้ง
เพราะว่าพี่นายเปิดไฟหมุน
เพราะว่าตื่น
มันแปลกตาเนาะ มันยังไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่ เปิดไฟหมุนแล้วก็ตื่น
โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาขอตัวเข้านอนก่อนค่ะ วันนี้แดดออกแต่เช้าเลยค่ะ พี่นายก็ไปฉีดยามันแต่เช้าๆเลยค่ะ ลมแรงค่ะ ถ้าลมแรงมันจะฉีดลำบากค่ะ เพราะว่าลมมันพัดค่ะ แต่ถ้าเป็นบำรุงนี่ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็จะฉีดเร็ว แต่ถ้าเป็นฆ่าหญ้านี่จะฉีดยาก เพราะว่าลมมันปลิว กลัวลมมันจะปลิวใส่ต้นมันนะคะ ต้องฉีดระวังค่ะ อันนี้เป็นบำรุงก็เลยฉีดสูงๆได้
เมื่อคืนไม่ได้เดินเข้าไปดูข้างในเนาะไม่เดินเข้าไปถึงแค่ตรงนี้พอตอนเช้าเดินเข้าไปดูเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
นู่นช้างเข้าไปกินอยู่ในกลางนู่น
กินของเฮาเนี่ยนะ
เออทั้งช้างทั้งหมูป่าอู้หมูป่ากินหมดเยอะเลยทางนี้
อุตส่าห์ชมว่าช้างเดินตามทาง
ทางนี้ไม่กินนะเขาเหมือนเขาเก็บร่องรอยไม่ให้เห็นรอยกินทีนี้เขาไปแวะเข้าฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาในเดินมาตรงกลางกินกินแล้วก็เดินไปข้างป่าแล้วก็เดินไปฝั่งนู้น
อืม มุนบ่กินหลายคักบ่
ก็เดินถอนอ่ะถอนเดินถอนกินนะไม่ได้อยู่กินนี่
อืม
เดินไปด้วยถอนไปด้วยอย่างนี้นะ
อืม
โอ้
หมูก็พอหมู
เออแต่หมูนี่หมูหมดเยอะแต่ช้างพ่อใหญ่แค่เดินเดินถอนได้เฉยถอนกินไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเหยียบอ่ะจะเหยียบต้นมันแบบเหยียบหักล้มระเนระนาดไปเลย
อ๋อ
สงสัยจะได้ตัดต้นถอนแท้ๆได้สองสามตันก็เอาเนาะเหลือหมูป่าเหลือช้างพ่อใหญ่ <laughs> แต่ต้องปลูกตัวนี้ก่อนเลยเนาะไม่จีถอนก็เหลือแท้คันเขาบ่ได้มาเฝ้านี่คืนนี้เขาบ่ได้มาอีกมากินอีกเมื่อละหาต้นหกต้น
อา อืม
จากมือสิบมือก็หกสิบต้น
มีคนบอกว่าผัดเผ็ดหมูป่าแซ่บ
ก็เป็นหมูป่าอร่อยโอ้ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาเขามาลาดตระเวนบ่อยครับ
<laughs> ทุก แทบทุกวันเลยค่ะ
อืมลาดตระเวนบ่อยเพราะว่ามันอยู่ติดป่าด้วย
แล้วอีกอย่างเราจะไล่คุบหมูก็ไม่ได้ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
เราไล่คุบหมูไม่ได้นะคะ หมูมันถึงเยอะไงคะ ทางนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวด
เข้มงวด
ไม่อย่างนั้นพวกหมูป่า สัตว์ป่าไม่เยอะหรอกค่ะ ไก่ป่า
สัตว์ป่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวด
ไก่พญาลออะไรอย่างเงี้ยสัตว์ป่าทุกอย่างค่ะเยอะ อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าทางนี้เขาเข้มงวดค่ะ ลำบากค่ะ ลำบาก อร่อยได้ก็ลำบาก <laughs> อือฮึ
อยู่ทางอื่นเขาว่าล่าได้เนาะทางบ้านเราล่าไม่ได้เออ
ใช่ล่าได้ใช่อะฮะ
ก็อนุรักษ์กันไว้นี่แหละแต่ว่าหมูป่านี่เราก็ต้องไล่ผลักดันเนาะใช่ไหมล่ะ
อืม อืม ใช่
เห็นก็ไล่ผลักดันที่เหลือจากเขาเราก็ถอนไปขายแค่นั้นเอง <laughs> ก็ต้องทำใจครับในที่ติดป่าก็แบ่งเขากินบ้างเลยไม่ได้แบ่งหรอกเขามาขโมยกินเอา
<laughs>
ก็ไปขายแบ่ง
เราก็ไม่ได้อยากแบ่งใช่ไหมเราไม่ได้อยากแบ่ง
เออเพราะว่าเราก็ทำก็เราก็อยากได้เหมือนกัน
อา ลงทุนไปเยอะ
เออแต่พูดถึงว่าอาหารอยู่ในป่ามีเยอะไหมก็มีเยอะนะอาหารพวกกลอยพวกมันป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ บางทีชาวบ้านก็ไปขุดมาเนาะมันจงมันเทียนอะไรหมูป่าก็กินได้หมดเลยมันก็ต้องเดินหาตรงนั้นตรงนี้แต่อยู่ตรงนี้นี่ไม่ต้องเดินหาตรงไหนเลยหมูป่าเข้ามาจุดเดียวงัดตรงนั้นก็มีงัดตรงนี้ก็มี
อืม อืม
นี่แหละที่เขาติดใจ
รากไม้ก็มีกินได้ อาหารธรรมชาติเยอะ ไม่ว่าแต่อาหารช้าง อาหารหมู
ใช่
แต่ว่าตรงนี้มันเป็น เขาเรียกว่าแหล่งอาหารชั้นดีเลยค่ะ ไม่ต้องหายาก ตรงไหนก็มี
มัน เออมันสำปะหลังอ่ะตามจริงไม่ใช่อาหารธรรมชาติของหมูป่านะ
อืม
เออใช่ไหมล่ะแต่เขาก็ชอบเขามากินไปกลับบ้าน
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาเก็บของก่อนค่ะ ตาแบบนั้นก็มีแต่หนูหั้นแหล้วเจาะ
เออ หนูแข็งดีว่ะแล้วขนมปังมัน
แม่น
มันกินยัง
อ้าว ไอ้นายกินเลย
โอ้กินแล้วมันกินแล้ว
แซ่บบ่
กูเสีย
ถ้าเราเฮ็ดร้อนร้อนมันจะแซ่บกว่านี้
แพงเลยงั้นบอก
อืม
แซ่บ
กินกับกาแฟอย่างพอดีเลยไอ้นาย จะหอนเลยเนาะ
มาหอมเสือ
เอากับพี่ไอ้ที่ของเขา พี่เสือ
ให้ลาไปเป็นทางเลย
อือ
แค่หมูทั้งเหม็นเลย
เล่นกับมา
อืมลากออกไปเลยลืมเรียกเลยครับมาครับกินขนมปัง
มาค่ะ <laughs>
เขา เขาปั่นแล้วบ่ครับ เขาปั่นแล้วข้างล่าง เขาว่าเขาแล้ว ครึ่งหนึ่ง แต่สีทึ่งๆสีทึ่งๆเขาบ่ได้เฮ็ด
แม่นเบิดเลยติเป็นแปลนนั่นเขาเฮ็ดนาเบิดเลยติ
เนี่ย
อ๋อ มันกว้างอย่างนี้นี่เอง ถ้าบ่ไถก็บ่รู้ว่ามันกว้างแค่ใด มันยาวส่ำใดที่เขาเฮ็ดนา
เห็นไปที่ไหนก็ฮกๆนี่ บ่ทอไทยแล้วแบบ เนี่ยไปเห็นแต่ดินเนาะเต็ม
วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ ใครป่วยก็ขอให้หายหวัดหายคืนนะคะ วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็จะเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านกันค่ะ